เราตามกันต่อนะคะประเด็นสำคัญหลายเรื่องเลยเรื่องที่คุณปอกับคุณโรเบิร์ตนั้นไปปฏิบัติธรรมตอนนี้เนี่ยยังถูกระบุว่าอยู่ที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะก็ยืนยันบอกว่าจะปฏิบัติธรรมจนครบและจากนั้นก็จะมีการมาแถลงข่าวทั้ง5คนที่อยู่บนเรือด้วยซึ่งล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวก็มีบรรยากาศที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะปรากฏว่าก็มีการเปิดตามปกติค่ะมีพระสงฆ์และคนที่มาปฏิบัติธรรมทำวัดเช้าเหมือนเดิมแต่ว่าไม่พบทั้งสองคนทั้งคุณตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือปอแล้วก็คุณไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตนะคะคือไม่เห็นว่าออกมาเดินตามพระสงฆ์บิณฑบาตแต่อย่างใดในตอนเช้า พอถึงตอนบ่ายค่ะผู้สื่อข่าวพบว่ามีคุณแม่กับครอบครัวของโรเบิร์ตเดินทางมาเยี่ยมที่สถานปฏิบัติธรรมมีการนำสังฆทานมาถวายซึ่งโยคีโรเบิร์ตขอความเป็นส่วนตัวไม่ให้ถ่ายภาพครอบครัวนะคะ ขณะที่ทางพระอาจารย์โยปุญญวังโสพระที่ดูแลสำนักปฏิบัติธรรมแห่งนี้ก็บอกว่าตั้งแต่เช้าทั้งสองก็ทำกิจวัตรตามปกติเหมือนชีพราหมณ์ที่มาปฏิบัติธรรมทั่วไปค่ะมีการสวดมนต์ทำสมาธิเจริญภาวนาและช่วงบ่ายก็ทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์กวาดลานวัดซึ่งจากการสังเกตตอนนี้ทั้งสองคนสามารถปรับตัวได้แล้วระดับหนึ่งสภาพจิตใจปกติแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอเหตุการณ์ที่มีทางตชด.มาล้อมสกัดรถ ซึ่ง9วันหลังจากนี้บอกว่าขอเก็บตัวปฏิบัติธรรมอยู่เงียบๆอยู่อย่างสงบไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรนะคะแต่ว่าถ้าครบกำหนดปฏิบัติธรรมแล้วก็บอกว่าจะออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ปรับตัวได้ ในระดับหนึ่งแล้วครับ เขาก็ ยัง บอกอาตมาเลยว่าก็ตอนนี้ก็ไม่อยากให้ นักข่าว สัมภาษณ์อะไรเยอะ นะฮะเพราะเดี๋ยวถ้าเขาหลังจากนี้ไปแล้วอันนั้นเขาก็จะให้สัมภาษณ์
อืม